สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้พามาชมไม้หน้าร้านนะคะ กับจั๊กกะหราดการ์เด้นนะคะ มาดูซิว่าจะมีไม้ต้นไหนสนใจมั่งไหมนะ ก่อนที่จะไปร้านอื่นนะคะ ดูของจั๊กกะหราดการ์เด้นก่อนนะ ในไวโอลินนะคะ ชมไวโอลินสวยๆเผื่อมีใครสนใจนะคะ แล้วก็ นี่นะคะมรดกโลก ชมกันจากด้านหลังเลยนะคะ มรดกโลกสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ความสวยๆแบบนี้เลย ให้ราคาพิเศษนะคะ390 บาทนะคะ มรดกโลกนะคะ390 บาท แล้วก็ นี่นะคะสุวรรณภูมิ350 บาทด่างสวยๆนะคะ นี่ซองกระถางนะคะ จะพาชมคร่าวๆนะคะ นี่นะคะอีพิมาเบิล ชำเองนะคะนี่ชำเองกับมือเลยนะ150 บาทนะคะ ส่งฟรีนะลายสวยๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มานี่ สายมู พญาแย่แย้ต้นแย่แย้นะคะ สายลุ้นหวยสายตัวเลขนะคะ150 บาทนะคะท่านผู้ชมเนาะ นี่150 บาทส่งฟรีนะคะ โอ้เสียงเพลงก็มาเลยค่ะ นี่นะคะเสน่ห์จันทร์สำริด เสน่ห์จันทร์สำริดต้นใหญ่ๆแบบนี้นะคะ อยู่ที่ 1,500 บาทนะคะ 1,500 บาทนะคะเสน่ห์จันทร์สำริดเขาจะเป็นไม้ประเภทที่ไม่ชอบน้ำนะคะท่านผู้ชมนะอย่าลดน้ำบ่อยนะคะไม่ต้องรดน้ำทุกวันนะคะส่วนต้นนี้นะคะราคา900 บาทนะคะ5ใบเนาะ แล้วก็มีต้นนี้นะคะต้นเล็กนะ4ใบ ในราคา590 บาทนะคะ นี่ แล้วก็มา ไวโอลินนี่มีลูกค้าจองแล้วนะคะไวโอลินนี่มีลูกค้าจองแล้วนะ นี่ รวยล้นฟ้าค่ะด่างสวยๆแบบนี้เลย มีดอกมาแล้วนะคะ200 บาทนะคะกระถางนี้นะ200 บาทนะคะ แล้วก็มาเสน่ห์จันทร์ขาวนะคะ ต้นใหญ่ๆนะคะกระถางใหญ่ๆนี่นะคะ นี่เลยตั้งแม่ได้เลยนะคะ กระถางละ290นะคะรวมส่งให้นะคะ ส่งให้ฟรีๆนะคะส่วนต้นเล็กนี้นะคะนี่ ต้นเล็กนี่กระถางนี้200 บาทนะคะท่านผู้ชมเนาะ200 บาทนะคะ แล้วก็มาโชค9ชั้นนะคะต้นนี้นะ นี่ สีเขาสวยกว่าในกล้องอีกนะคะสีนี้ออกสีม่วงๆแล้วเนาะ อยู่ที่ราคา 3,900 บาทนะคะ มีเมล็ดแล้วนะคะ 3,900 บาทนะคะ แล้วก็มาโชค9ชั้นต้นนี้นะคะ อยู่ที่ราคา เอาไปราคา590 บาทนะคะต้นนี้เนาะ เขาเป็นลูกผสมของทับทิมนะคะ อันนี้คืออะไรนะ ไฟเด็กนะคะ ไฟเด็กเอาที่700ได้ไหม700 บาทนะคะไฟเด็กนะคะด่างสวยๆแบบนี้เลยนะคะ700 บาทนะคะ แล้วก็ มานี่นะคะ ฟิโลหูช้างนะคะ ฟิโลหูช้าง600 บาทนะคะ600 บาทนะ แล้วก็สตรอเบอรี่เชคนะคะเนี่ย550 บาทนะคะ550 บาทเนาะ ชะพูด่างชะพูด่าง เอาไปที่ราคา ชะพูด่างเอาไปที่ราคาอ่ะ ไปเลย100 บาท100 บาทนะคะแล้วก็มาเศรษฐีเงินหนาต้นนี้นะคะ700 บาทนะคะเศรษฐีเงินหนาแล้วก็มีต้นนี้นะ700 บาท อันนี้จอร์จบูโน่นะคะจอร์จบูโน่ ถางใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ690 บาทนะคะ690 บาทนะคะจอร์จบูโน่นะ ไอ้ สำหรับคนที่ตามหาอยู่นะคะทักมาได้นะช้างนะคะต้นนี้ให้ไปเลยในราคาเบาๆ150 บาทนะคะ150 บาทเพนเลดี้นะคะ250 บาทนะ ลายสวยๆแบบนี้เลยนะคะ250 บาท ไปแล้วก็จะไปหมุนกันอย่างนี้ อัญมณี3สีนะคะเอาไปเลยนะคะราคา250 บาทนะคะ อัญมณี3สีนะคะ นี่นะ แล้วก็มีไตคัลเลอร์นะคะ ไตคัลเลอร์ต้นนี้นะคะอยู่ที่150 บาทนะคะ ไตคัลเลอร์นะ หยกสยามนะคะ350 บาทนะคะ อันนี้ก็350 บาทนะคะลายสวยๆแบบนี้เลย กวักมรกตดำนะคะ250 บาทนะคะ กวักมรกตดำ250 บาทก็ประมาณนี้นะคะของจั๊กกะหราดการ์เด้นนะ เดี๋ยวเราจะไปร้านอื่นนะคะทีนี้เนาะ